คุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทีมงานที่ให้โอกาสครับ
สวัสดีจ้าปูกับยา
เดี๋ยว
เอาหลานสาวมาฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิคือว่าเป็นแต่เป็นลูกไผ่ทั้งบ้านขอนแก่นได้บ่ ลูกสาวหลานสาวบ่ค่อยเคียมปานใดเด้ คือมาดีดกะโหลกนี่ล่ะ
อ้าวขายหนา
หลานสาวเจ้าหน่ะเจ๊งเกินปุระ
ยัง
แต่งนั่นแต่งนี่เขาดีดีดอก
กูเป็น
นั่น
มึงบ่จักซื้อจริงกูบอก
ซื้อหยัง
ซื้อหยัง
นางสาวบุญแต่ง
เออหูแจ็คแล้วหูแจ็คแล้วเป็นน้องไผ
ยับเข้าไปอีหัวหยอง
หยัง
<laughs>
สวัสดีเอื้อยครับสวัสดีอายคร
สวัสดีน้องัลาสวัสดีครับ
บ สวัสดีหลานครับ ล่าสุดไหวฮอดหลานแล้วกู
สวัสดีครับสวัสดีครับคนสวยนี่
สวัสดีค่ะ มึงก็หูจักไหวคนเป็นบ่
ยอด เออ
วายแล้ว
ตี
เออ
ไม่หนอ
กูวายครับก็สอสอผุดบางเบ็ด
เออ
หวัดดีหวัดดีลูกหวัดดีบอสบอสทั้งสองด้วยครับนี่นะครับพลังที่ให้พวกเรานะครับได้มาฮัดมา
อ่า
ขอขอบคุณบอสนนุแล้วก็พี่นานกนะครับ
เฮียน
ที่ให้ตุ้ยได้มาฝึกฝนบนเวทีแห่งนี้
ครับ พี่นานก
เอ้ยคือว่าไปตาหักแต่พี่น้องละ
ขอบคุณครับ
บักลา
คืออยู่ตัวละละ
ไหวพ่อเฒ่าได้ลูก
คือหยังพ่อ
ยังก็
ไหวพ่อเฒ่า
<laughs> เขาเอื้อนพี่ยุบหันน้องเขาเอื้อนพี่เรียกพี่นกนะลูก
พี่ก็สร้างอย่างมึงเป็นพ่อมันไหม
พ่อกระซังเรียกพี่เหมือนเดิมนั่นแหละน้องๆนะนะครับ
อุ้ยน้องๆนะพะนะ <laughs> อยากหัวเนาะ
คนประเทศเดี๋ยวพ่อที่เป็นพ่อเฒ่าเป็น
เฮ็ดจะเด็กเฮ็ดจะเด็กอะไรตัวอันนี้กับหลานอันนี้กับหลานเนาะ
เออ
แมน
อืมง่ายขึ้นมาก กูจับได้กันก็สิเป็นหยังเรื่องของกูตัว แล้วแต่มึง
เอา
<laughs>
ไปจะสร้างมาแม่อีหานี่
อ้าวอุ้ยต้อหนาเขต
เออหลานชายัอันนี้หลานชายอันนี้หลานสาว
คร บ ยังเข้าไปลูกยังเข้าไป
ครับ สวัสดีลูกสวัสดีครับ
ครับ
เอาแม่
อืม
ฮะ
มันมีเพลงครูเพลงอย่างให้เขาลองไหมบอก
มีอยู่เอาเดี๋ยวนี้เลยบอก
ตี ครับ
มีบัดนี้อีหละ
จ้ะ
ตั้งมวยตั้งการดดีๆนะลูก
เออเออ
เดี๋ยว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 
ว่าล่ะ
สู้เด้อ
โอ้ย
ว่าได้แข่งมวย
บักละ เอาดีๆนะลูก ผู้สาวเด้อ
พี่ พี่
คุณย่าคะ
ข่อยว่าบ่
ฮะ
ข่อยว่าบ่แม่นหลานตื่นเต้นได้พี่ข่อยว่า
อะไร
ไม่ไงนุน่ะตื่นเต้นก็โมข่อยเบิ่งอยู่
คุณย่าคะ
กูเตือนเต้นกูอยากเห็นหลานร้องเพลงคู่กันอีหามึง
ดี
ย่า
เออวางได้ลูก
ถ้าเป็นพี่เขาอ่ะหนูไม่ตั้งการ์ดหรอก
อ่ะ
แต่ถ้าพี่คอปเตอร์หนูตั้งแน่
อ้าว
สุดยอด
อย่าว่าเด้อพี่คอปเตอร์ไปเตรียมเป่าแค้นให้แล้วดิ เอาอาจารย์มา
จวดอาจารย์
เอากูก็ยืนกลางสู
มาพี่เจ้านั่นน่ะ บุ้ยใส่สุดระย่องเลย
ให้ลูกให้เต้าเพิ่นร้องเพลงอ่ะเท่าๆเขายังมาพี่บาน
บักละลงไปหันลูกเออกีฬามาพี่
<laughs> พอดีๆเด้อไอเด้อยายเสียหนาพอ
โอ้ยมันติดตกเวที
ให้มันตกซะ
<laughs>
เออ